สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูรัชนีกรสินใจค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 พอใจให้สุข อยู่ใน EP 2 แล้วนะคะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องประเภทของกลอนนะคะ ค่ะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ใน ชั่วโมงนี้กันนะคะ จุดประสงค์ข้อที่ 1 ค่ะ นักเรียนบอกลักษณะของกลอนประเภทต่างๆ ได้ค่ะ และข้อ 2 นะคะ นักเรียนสามารถแต่งกลอนสุภาพได้ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็มาดูนะคะว่ากลอนมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้างนะคะ กลอนจะมีทั้งหมด 6 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 คือกลอน8ค่ะ ประเภทที่ 2 คือกลอน4 ประเภทที่ 3 คือกลอน6 4 คือกลอนสักวา 5 คือกลอนดอกสร้อย และ 6 คือกลอนบทละครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูประเภทต่างๆนะคะ ไปพร้อมกันค่ะ เรามาดูประเภทที่ 1 กันเลยนะคะ ก็คือกลอน8ค่ะ กลอน8นะคะ ครูก็ได้กล่าวถึงฉันทลักษณ์ใน EP แรกแล้วนะคะ ก็คือกลอน8นะคะ เราอาจจะเรียกว่ากลอนสุภาพหรือกลอนตลาดนะคะ ถ้าแต่งเป็นนิทานเพื่ออ่านเล่นค่ะ เราจะเรียกว่ากลอนนิทานนะคะ อย่างเช่นเรื่องพระอภัยมณีค่ะ ถ้าแต่งเป็นนิราศนะคะ เราก็จะเรียกว่ากลอนนิราศนะคะ อย่างเช่นเรื่องนิราศเมืองแกลงค่ะ ถ้าแต่งเป็นสุภาษิตต่างๆ เราก็จะเรียกว่ากลอนสุภาษิตนะคะ อย่างเช่นเรื่องสุภาษิตสองหญิงของท่านสุนทรภู่นั่นเองนะคะ ถ้าแต่งเป็นกลอนเพลงยาวหรือจดหมายรักนะคะ เราก็จะเรียกว่ากลอนเพลงยาวค่ะ กลอนที่แต่งเป็นเรื่องยาวติดต่อกันนะคะ ใช้ขับเสภาเราก็จะเรียกว่ากลอนเสภานะคะ อย่างเช่นเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูประเภทที่ 2 ค่ะ ประเภทที่ 2 ก็คือกลอน4นะคะ กลอน4เป็นกลอนง่ายๆนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะคงจะเคยเรียนตั้งแต่สมัยประถมแล้วนะคะ กลอน4ก็คือกลอนที่มีวรรคละ4คำค่ะ ลงจังหวะช่วงละ2คำนะคะ สัมผัสก็จะเหมือนกับกลอน8นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังของกลอน4ค่ะ มีวรรคละ4คำ สัมผัสนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1ส่งสัมผัสไปหาคำที่2ของวรรครับนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรครับส่งสัมผัสไปหาคำสุดท้ายของวรรครอง และคำสุดท้ายของวรรครองก็จะส่งสัมผัสมาหาคำที่2ของวรรคส่งนะคะ แล้วก็จะมีสัมผัสระหว่างบทเช่นเดียวกับกลอน8นะคะ ค่ะ ตัวอย่างกลอน4นะคะ อย่างเช่นคำว่า ชาติไทยรุ่งเรืองเป็นเมืองเก่าแก่ประเพณีงามแท้ไม่แพ้ชาติใด วัดวาอารามงดงามยิ่งใหญ่มีภาษาไทยคิดใช้ขึ้นเองแบบนี้เป็นต้นนะคะ ประเภทต่อไปค่ะ เรียกว่ากลอน6ค่ะนักเรียน กลอน6ก็คือกลอนที่แต่ละวรรคมีจำนวนคำ6คำ จังหวะลงช่วงละ2คำค่ะ กำหนดสัมผัสเช่นเดียวกับกลอน8นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังกลอน6นะคะ จังหวะการอ่านก็จะเป็น2 2 2นะคะ สัมผัสเช่นเดียวกับกลอน4และกลอน8และก็มีสัมผัสระหว่างบทนะคะ ตัวอย่างกลอน6นะคะ อย่างเช่น เมืองใดไม่มีทหาร เมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมพารา เมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศ เมืองนั้นย่อมเกิดขัดสน เมืองใดไร้ศีลโสภณ เมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทรามนะคะ ต่อไปมาดูประเภทที่4ค่ะ ประเภทที่4เราจะเรียกว่ากลอนสักวาค่ะ กลอนสักวานะคะ ดั้งเดิมมาจากการเล่นสักวาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นการร้องนะคะ โต้ตอบกันระหว่างชายหญิงค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะลอยเรือพายโต้ตอบกันในช่วงเวลาที่น้ำหลากค่ะ อย่างเช่นช่วงเดือน 12 นะคะ ต่อมานะคะ ประเพณีนี้นะคะก็ค่อยๆเลือนหายไปค่ะ เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับสภาพการคมนาคมนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ จะไม่ค่อยสัญจรด้วยเรือแล้วนะคะ ที่เปลี่ยนจากแม่น้ำลำคลองนะคะ มาใช้เป็นถนนแทนนะคะ แล้วก็วิถีชีวิตของคนในปัจจุบันที่เปลี่ยนไปแทบจะไม่เหลือเขาเดิมแล้วนะคะ ในปัจจุบันนะคะก็ยังมีการอนุรักษ์การเล่นสักวาไว้นะคะ เพราะว่าได้อรรถรสทางด้านภาษาค่ะ แล้วก็ได้อรรถรสจากการบรรเลงดนตรีนะคะ การขับร้อง และก็การร่ายรำอีกด้วยค่ะ ค่ะ ฉันทลักษณ์ของกลอนสักวานะคะ กลอนสักวา1บทจะมี4คำกลอนหรือมี8วรรคค่ะ ถ้าจะแต่งบทต่อไปนะคะ จะต้องขึ้นบทใหม่ โดยที่ไม่ต้องมีสัมผัสเกี่ยวข้องกับบทต้นนะคะ กลอนสักวานะคะ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวาเสมอค่ะ และจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยนะคะ สัมผัสและความไพเราะอื่นๆ ก็จะเหมือนกับกลอนสุภาพนะคะ ค่ะ เรามาดูแผนผังของกลอนสักวานะคะ ความแตกต่างของกลอนสักวาและกลอน8นะคะ ก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่าจำนวนวรรคและก็จำนวนบาทนะคะ กลอนสักวานะคะ 1 บทนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 วรรคค่ะ มี 8 วรรคนะคะ หรือมี 4 บรรทัดนั่นเองนะคะ หรือเท่ากับกลอน8 2 บทนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวานะคะ และจบด้วยคำว่าเอย สัมผัสทุกอย่างเหมือนกลอน8นะคะ แล้วก็เหมือนจะมีสัมผัสระหว่างบทตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวอย่างกลอนสักวานะคะ อย่างเช่นสักวาดาวจระเข้ก็เหหก ศีรษะตกหันหางขึ้นกลางหาว เป็นวันแรมแจ่มแจ้งด้วยแสงดาว น้ำค้างพราว ปลายปรวยรวยละออง ลมเรื่อยๆเฉยฉิวต้องผิวเนื้อ ความหนาวเหลือทานทนกมลหมอง กะสุนาดูว่าวก็เร่าร้อง พอแสงทองส่องฟ้าขอลาเอ่ย เห็นไหมคะว่าจะมีการขึ้นด้วยคำว่าสักวาและจบด้วยคำว่าเอ่ย คำว่าอองกับคำว่าหมองก็จะสัมผัสกันด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปประเภทที่5นะคะ เรียกว่ากลอนดอกสร้อยค่ะ กลอนดอกสร้อยนะคะ เป็นกลอนที่ใช้เพื่อกล่าวถึงเรื่องสั้นๆ เรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ หรือแต่งเป็นสุภาษิตนะคะ หรือบทพรรณนาเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะ จะมีจำนวนวรรคเหมือนกับกลอนสักวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนผังกลอนดอกสร้อยค่ะ กลอนดอกสร้อยจะมีความแตกต่างจากกลอนสักวาก็คือตรงที่วรรคแรกหรือวรรคสดับนะคะ สังเกตว่ากลอนดอกสร้อยจะขึ้นต้นแค่4คำเท่านั้นนะคะ คำที่1และคำที่3จะเป็นคำเดียวกันเสมอค่ะ แล้วคำที่2จะต้องเป็นคำว่าเอ๋ยนะคะ และจะจบด้วยคำว่าเอ๋ยนะคะ ทุกอย่างก็จะเหมือนกับกลอนสักวาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกลอนดอกสร้อยนะคะ อย่างเช่น แมวเอ๋ยแมวเหมียวรูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มาเขาแข้งเขาขาหน้าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนูควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ยไหมคะว่าวรรคแรกมี4พยางค์คำที่1กับคำที่3ก็คือคำเดียวกัน ก็คือคำว่าแมวนั่นเอง คำที่2ก็จะเป็นคำว่าเอ๋ยและจบด้วยคำว่าเอ่ย คำว่าดูกับคำว่าหนูก็จะมีความสัมผัสกันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ เรียกว่ากลอนบทละครค่ะ กลอนบทละครก็คือกลอนที่เราใช้แต่งขึ้น เพื่อเป็นการขับร้องในการแสดงละครค่ะ ทั้งละครในละครนอกละครชาตรีนะคะ กลอนบทละครแต่งเป็นกลอน8ค่ะ แต่มักจะมีจำนวนคำ 7-8 คำนะคะ วรรคสดับของกลอนแต่ละตอนนะคะ จะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามเนื้อเรื่องดังนี้ค่ะ อย่างเช่น มาจะกล่าวบทไปนะคะ ก็จะใช้เวลาที่เราขึ้นต้นเรื่องใหม่หรือขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ถ้าเป็นคำว่าเมื่อนั้นนะคะ เราจะใช้กล่าวถึงตัวละครผู้สูงศักดิ์ค่ะ อย่างเช่นเทวดา พระราชา พระมเหสี หรือพระฤาษีแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเราขึ้นต้นด้วยคำว่าบัดนั้นนะคะ ก็จะเป็นการกล่าวถึงตัวละครที่เป็นยักษ์นะคะ เป็นเสนา เป็นสามัญชน หรือตัวละครที่ต่ำศักดิ์นั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูก็ให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในกลอนทั้ง6ประเภทนะคะ ซึ่งครูได้บอกเอาไว้คร่าวๆนะคะ หากนักเรียนนะคะอยาก ได้เข้าใจความรู้มากขึ้นนะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนไปศึกษาจากหนังสือวิวิธภาษาหรือเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูขอฝากเนื้อหานะคะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ